สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะมา พอดีมีลูกค้าหมอยาใช้ดูทุ่งแล้ว สูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรเข้มข้นของจักรกฤษแล้ว ไม่ได้ผลนะครับ ผมส่งหัวสดไปให้แล้วก็บอกว่าไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลยจะมาทำ สูตรร้อนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ไหนๆก็จะทำคลิปแล้วก็เลยจะลง YouTube ด้วยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ไม่แนะนำให้หลายๆท่านทำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นดูทุ่งนะครับ ที่ขุดมานะครับ ต้นดูทุ่งแท้ๆนะครับ ใบเป็นแบบนี้ครับ แสงอาจจะไม่พอนะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มกว่านะครับ นี่ก็เป็นส่วนของหัวใต้ดินนะครับ ต้นดูทุ่งนี่คือตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนต้นที่มันลดรูปนะครับ ลดรูปลงก็จะอยู่มีแค่นี้นะครับ ดินก็จะอยู่ตั้งแต่มือผมเนี่ยไล่ลงมา ก็ยาวลงมา อันนี้ก็เป็นรากเล็กๆน้อยๆที่อยู่ตรงบริเวณคอดินนะครับ ไล่ลงมาไล่ลงมา อันนี้ผมก็ เหลืออีกยาวอยู่ผมตัดมาครึ่งสับมานะครับ ก็จะทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ สูตรร้อนนะครับ ผม ก่อนอื่นเราก็ตัดนะครับ ตัดเป็นเป็นท่อนนะครับ ได้มาเป็นท่อนแบบนี้นะครับนี่ ก็สังเกตนะครับ เนื้อดูทุ่ง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ไม่เปียกไม่แห้งเท่าไหร่นะครับต้นใหม่ๆจริงๆขุดมาใหม่ๆนะครับ ครับดูทุ่งแท้ๆนะครับนี่ เราดูลักษณะของหัวนะครับ แล้วก็จุดสำคัญคือตรงนี้นะครับนี่ จุดเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะนี่ นะครับ หลังจากตัดแล้วนะครับ เราก็มาขูดเอาหน้ามันออกนิดนึงนะครับ เอาด้านนี้เนาะเออเอาด้านนี้แหละ ขูดเอาหน้าออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าแห้งอยู่นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หยด น้ำเทใส่สักฝาขวดน้ำเล็กนะครับนี่ เห็นไหมครับมันซึมลงไปแล้วครับ นะครับซึมลงไปแล้ว ก็คือให้ความชุ่มชื่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขูดทิ้งไว้สักนิดนึงนะครับนี่ความชื้นมันไหลลงมาตามเปลือก นะครับ ตอนทำก็อย่าให้เปลือกมันแตกนะครับ หลังจากนั้นเราทิ้งไว้นิดนึงนะครับ เราก็มาขูดเอาเนื้อข้างในนะครับนี่ขูดเอาเนื้อข้างในนะครับ เนื้อที่มันเริ่มจะชุ่มแล้วเนี่ยเราขูดเอานะครับ ขูดออกมาพอสมควรนะครับ ขูดออกมาจากข้างในนะครับนี่ ขูดเอาเนื้อมันนะครับ หลายคนไม่ขูดก็แกะเปลือกออกแล้วก็ไปบดเอาก็ได้นะครับ วันนี้ผมทำรีบๆนะครับ ตัดต่อก็ไม่เป็นก็เลยเอาให้ดูแบบนี้เลย ขูดเอานะครับนี่โดยพอประมาณนะครับไอ้ที่มันหล่นๆก็เก็บเอานะครับ เสียดาย หลังจากที่ขูดได้แล้วนะครับ เราก็หาผ้าเศษผ้าขาวบางมาครับ วันนี้ผมได้ผ้าที่เขาแถมมากับแว่นตานะครับ เราก็เอามาใส่ถ้วยนี่แหละวางลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาดู่ทุ่งของเราที่เราขูดได้วางลงไป นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ในถ้วยแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ บางท่านอาจจะประยุกต์ได้ดีกว่าผมนะครับ ผมเป็นตัวอย่างสูตรร้อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาจะหยดน้ำหยดน้ำลงไปก่อนก็ได้นะครับ พอให้มันแฉะๆสักนิดนึงหรือว่าขยำขยำก่อน หรือว่าจะใส่น้ำร้อนเลยก็ได้นะครับ ผม ตอนนี้เราก็ขยำขยำนะครับ ให้มัน แตกๆละเอียดละเอียดนะครับ ให้มันเข้ากัน ขยำไปนะครับนี่ นะครับ ขยำแบบนี้ครับ ขยำให้มัน ยิ่งแหลกยิ่งดีนะครับ บางคนตำบางคนบดเอานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นลูกประคบ แบบนี้นะครับนี่ นะครับบีบเราบีบดูมันมีน้ำออกมานิดนึง นะครับมีน้ำออกมานะครับ พอจะมีน้ำออกมาอยู่ บีบลงตรงนี้ก็ได้นี่ ใส่น้ำไม่เยอะเราบีบเห็นไหมครับ เริ่มมีน้ำออกมาแล้วครับ นี่น้ำมีออกมาแล้ว น้ำนี้เราไม่เอานะครับนี่จริงๆถ้าเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปเราก็ใช้น้ำอันนี้แหละครับ แต่วันนี้จะไม่เอาเราจะใช้สูตรร้อน หลังจากนั้นก็เอายางมารัดนะครับ รัดให้แน่นๆสักนิดนึง ยางหรือว่าเชือกหรือลวดหรืออะไรก็ได้ครับ รัดไว้ แบบนี้ครับ เป็นเหมือนลูกประคบ ครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มีน้ำร้อนนะครับผมต้มน้ำไว้แล้ว เดือดๆนะครับเดือดปุดๆแล้วก็ปิดไฟนะครับ อย่าเอาน้ำเดือดนะครับ เอาน้ำที่มันเลิกเดือดแล้ว ก็คือมันอุ่นๆนะครับ เดี๋ยวให้มันเลิกเลิกปุดๆเป็นฟองนะครับ เราก็เอามาใช้ อ่า เป็นลูกประคบลักษณะนี้นะครับ แสงสะท้อนอ่ะ อ่าเราก็เอาน้ำนะครับ เอาน้ำร้อนมาทีนี้เราตักน้ำร้อนมานะครับ แล้วก็มาหยดใส่ครับนี่ บีบใส่หรือมาจุ่มก็ได้ จุ่มเบาๆนะครับ พอจุ่มพอให้ดูทุ่งมันดูดน้ำครับ หรือไม่งั้นเราก็เอามาทีละนิดนะครับ เทใส่เลย นะครับ ก็คือเอาความร้อนนะ มันหยดลงมาแล้วเห็นไหมครับนี่ เราเทใส่แล้วมันหยดลงแสดงว่ามันเกินแล้วนะครับนี่เราเราเอาน้ำร้อนมานะครับ มาเทใส่ตรงนี้ มันดูดเข้าไปนะครับนี่ดูดเข้าไป มันหยดลงเนี่ยเกินนะครับ เราก็เทออกแล้วก็พอแค่นี้นะครับ ตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับนี่ แล้วก็ขยำขยำนะครับ ขยำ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 ไปเรื่อยๆเราจะสังเกตว่ามีน้ำขาวๆออกมานะครับนี่ น้ำขาวๆออกมา อันนี้ใส่นะถือว่าใส่น้ำเยอะนะครับนี่เราใส่น้อยกว่านี้ มีน้ำออกมานะครับ ขยำไปเรื่อยอันนี้น้ำมันเริ่มผสมกันแล้วนะครับ เราก็ตักน้ำร้อนมาอีกน้ำอุ่นมาอีกนะครับหยดใส่ นะครับหลังจากนั้นเราก็ขยำให้มันเข้ากัน เราก็เอาน้ำที่มันร้อนๆนะครับหรือว่าบางทีก็เราเอาเนี่ยสมมุติอันนี้คือก้นเตารีดนะครับเราผสมน้ำอุ่นแล้วก็ไปดาดต้นเตารีด ดาดใช่ไหมบีบบีบน้ำขาวๆเห็นไหมครับออกมาเต็มเลย เราก็ดาดหรือว่าจุ่มน้ำอุ่นมา ทำเป็นลูกประคบ ให้มันร้อนๆนะครับเราก็เอามาประคบ อีจุ๋ยเรานะครับประคบในให้มันร้อนๆถ้ามันหายร้อนเรา ถ้าเราคิดว่ามันไม่ร้อนนะครับเราก็เอาใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ วางลงไปแบบนี้เลยครับหม้อที่มันเดือดๆนะครับเอ้ยที่มันร้อนๆนะครับ นะครับเราก็ยกขึ้นมา ยกสลัดนิดนึงยกขึ้นมาแล้วก็มาใส่ผิวเรามันจะอุ่นๆร้อนๆครับเราบีบ นะครับบีบให้น้ำมันออกนะครับ บีบให้น้ำมันออกแต่ตรงนี้นะบีบมันก็จะร้อนๆเป็นการเปิดผิว นะครับถ้ามันเย็นเราก็เอาไปจุ่มอีกหรือถ้าให้ดีนะครับเราจุ่มก้นเตารีด ก้นเตารีดทา เอาเอาเตารีดมาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมองภาพไม่ออก อันนี้เป็นไอ้ ยาสีฟัน นะครับเราเอาเตารีดมาร้อนๆนะครับไฟติดอยู่เราก็เอามาจุ่ม เห็นไหมครับจุ่ม แล้วก็มาประคบเลยครับ นะครับให้มันน้ำออก แล้วก็จุ่มแตะ สมัยโบราณเขาก็จะเอา หินเอาก้นกระทะเอาถ่านเหมือนเราทำไก่นะครับ มันก็จะอุ่นๆร้อนๆนะครับ อุ่นๆร้อนๆ นะที่เราประคบ ก็มานะครับพยายามบีบให้มันมีน้ำออกมาด้วยนะครับ ครับมันจะร้อนๆเห็นไหมครับ เป็นการเปิดผิวนะครับ เทคนิคเอาไปประยุกต์ใช้นะครับท่านที่ <laughs> โทรมาเมื่อกี้นะครับทำให้ดูแล้วนะครับ สูตรลูกประคบมันเป็นการเปิดผิวขยายรูขุมขนแล้วก็ช่วยให้ ดูทุ่งซึมเข้าไปได้ดีระหว่างที่เราประคบเราก็บีบให้น้ำมันออกมาด้วยนะครับ ระวังอย่าให้โดนแต่ไข่นะครับอันนี้แนะนำสำหรับคนที่ใช้ยังไงก็ไม่ได้ผลหรือว่าได้ผลไม่มากแล้วก็ผิวรับดูทุ่งได้แล้วนะครับ ให้ทำแบบนี้ส่วนคนปกติทั่วไปไม่แนะนำให้ทำนะครับ ให้ฟังหูไว้หูนะครับผมลองดูครับสวัสดีครับ